ศาสนาพุทธเนี่ย จึงมาตอบโจทย์วิทยาศาสตร์ เพื่อไม่ให้งมงาย ถ้ายังงมงายไม่ใช่พุทธ แต่คือไสยศาสตร์ คือสายมูเนี่ย เราต้องเข้าใจอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยสายมูเยอะ หลวงพ่อกันหาท่านพูดตรงๆเลยว่าปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่บวช มาเอาศาสนาหาอยู่หาฉันหาเลี้ยงชีพ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 99.9% นะ อีกนิดหน่อยก็ยังมีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เมื่อเลยมีแบบพุทธพาณิชย์มีธุรกิจเกิดขึ้นมากมายนะ ที่อาศัยศาสนาหาเลี้ยงชีพ เราจึงต้องเข้าใจเนี่ย จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราก็เป็นหนึ่งในพุทธบริษัทเราก็ต้องเอาพระธรรมของพระพุทธเจ้า มาต่อยอด มาประพฤติมาปฏิบัติแก้ไขตัวเองนี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมาแก้ไขตัวเอง เพราะเราแก้ไขคนอื่นมันแก้ไม่ได้ ต่อให้เรารักลูกขนาดไหนเราก็ยังไปแก้ไขเขาไม่ได้นะ เราเลี้ยงได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งสุดท้ายเขาก็ต้องดำรงชีพของเขาเอง จะให้เขาเป็นไปตามใจเราทุกอย่างมันก็ ไม่ได้ แม้กระทั่งกายเราเนี่ยอย่าแก่นะ อย่าผมงอกนะ อย่าหนังเหี่ยวนะอย่ามีรอยตีนกานะเราก็ยังห้ามไม่ได้เลย มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ เราเบรกมันไม่ได้เพราะมันคือธรรมชาติ เราก็ต้องมาเข้าใจความเป็นจริงนะ เอาสิ่งเหล่านี้แหละมาเป็นอุปกรณ์ในการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก ไม่มีดีใจเสียใจไม่มีร้อนไม่มีหนาว ไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็ ไม่มีอะไรให้เราฝึก ไม่มีพระนิพพานให้เรานะ พระพุทธเจ้าก็อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละมาพิจารณา เวลาท่านตรัสอริยสัจท่านเลยตรัสเรื่องความทุกข์ก่อน ความทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ทุกคน ประสบพบเจออยู่ทุกคน แต่เรามักจะหาต้นตอมันไม่เจอ พอหาต้นตอไม่เจอเราก็เลยไปแก้ที่ปลายเหตุ พอเครียดขึ้นมาก็ไปหาทางดับ ความเครียดแก้ปัญหาด้วยการกินการดื่มการเล่นการเที่ยว ดูหนังฟังเพลงเพื่อให้ลืมๆมันไป แต่พอมาอยู่คนเดียวเอาอีกแล้วคิดอีกแล้ว ทุกข์อีกแล้ว เพราะเราไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุมันคืออยู่ที่ ใจนี่แหละ ใจที่มีความทะยานอยาก ที่เอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้งเนี่ย มันเลยเป็นต้นตอ เรายังไม่ได้ถอนเชื้อตรงนี้มันออกนะ เราจึงต้องมาดำเนินตามเนี่ย เส้นทางของพุทธเจ้าเนี่ย สติ สัมปชัญญะเนี่ย เจริญให้มันสม่ำเสมอติดต่อต่อเนื่องกันไป แล้วสิ่งที่จะปรากฏชัดแก่ใจก็คือ ใจเราเย็นลง สงบลง ความทุกข์เบาบางลง จากที่เคยเครียดมากก็เครียดน้อย จากที่เคยทุกข์มากก็ทุกข์น้อย จากที่เคยผิดหวังมาก ก็จะผิดหวังน้อยหรือไม่ผิดหวังเลย เพราะเราเข้าใจตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองนะหลวงพ่อพุทธทาสใช้คำว่าตถตา มันเป็นเช่นนั้นเองนะ ก็คือเห็นโลกอย่างที่มันเป็นเช่นนั้นเองนะ เพราะเราไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้เพราะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราก็มาแก้ไขใจของเรานี่แหละ ให้เท่าทัน ในสิ่งที่มันเป็นแล้วความทุกข์เราจะน้อยลงเบาบางลงและ ดับไปหายไปในที่สุด